สวัสดีครับผม BigM Racing นะครับ วันนี้ผมก็มาเล่นกับ ช่างที เฮ็ดจัง
ขุดต้นไม้อยู่ครับ
มา มื้อนี้ผมก็มาอยู่หม่องสนาม
กระเตเลยครับ
เอนดูโรบึงงามนะครับเนาะเอนดูโรนี่ ก็คือสนามวิบาก แต่ว่าผมมีวิบากครับ มื้อนี้ผมเอา ของบักทีมานะครับเนาะบักที มาขี่เอา ฟังไม่ออกออกไม่รู้ เฮ้ยคนนี้เสียงรถแข่งคันหนึ่งครับ เย็ดดู แมนซื้อยังนี่ครับ ซื้อยังนี่ครับ ตอบซื้อยังนี่
ชื่อตะวัน
โอ้ย มาทีแสดงให้คนดูดูสิ เร็ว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  มาขับให้คนดูดูสิ
นี่แล้วครับ
เร็วเร็วเร็ว
ครับ
ครับเหมือนเดิม เบิ่งนะครับเนาะมันสิขับที่ขนาดไหนอ้ายกับน้องนะครับเนาะหน้าตาก็ คือกันอยู่ นี่ครับนี่ครับ ไปแล้วครับสั่งที่ครับ ปึ๊บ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  มันสีโดนแล้วครับวิ่งติดรู มื้อนี้ผมก็บ่ได้เอารถผมมา มื้อนี้ผมก็บ่ได้เอารถผมมา เฮ้ยผมย่านมันห่าง เป็นยังนี่
ไม่ฝาจีบปะ
เดี๋ยว ถือกล้องไว้ ถืองามเลย มาลงจากรถมา เดี๋ยวรถนะครับเนาะ เดี๋ยวรถนะครับ ยังนำมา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  ถือดีด้วยกล่องที่ถือมา
เออ
นี่ครับหันกล่องเบิ่งครับ รถผมแต่ว่าผมเอาคันนี้ครับเอาคันนี้ ยังตามนะครับยังตามกล้องนะครับ ยังไปกดยังนะครับเดี๋ยวผมเบิ่งก่อน ไม่กดยังแล้ว เอามา ยังตามรถนะ
ตามกัน
มามามาไหนมาทัน ผมจะขี่เป็นมาครับ ผมจะขี่ได้ปะ มาที่นะครับ ยืนท้ายแล้วก็หันกล้องไปตามรถ
โอเค
ว่าตะแกรงโคตรเท่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง หันเบิ่งครับหันเบิ่ง ตะแกรงผมโคตรเท่เลย มาผมถือเอง นี่ครับรถผมเอามาแข่ง ไม่ได้แข่งหรอกครับมาปั่นเลย วันนี้ผมจะพูดอีสานมากนะครับเพราะว่าของคนอีสานเนาะ
ครับ ว่าอย่างพูดได้นี่แหละ
<laughs> อันนี้ เขาเรียกว่าเปิดประทุน ใช่เปิดประทุน เอาละครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปแค่นี้ครับ ทำคลิปนี้ผมน่าจะ2 เดือนลงครั้งหนึ่งเนาะ <laughs> ไหวทำไมวะ
อืมเออ
2 <laughs> เดือนลงครั้งหนึ่งนะ
ค่ะ
อาจจะไม่ลงบ่อย
แมนครับ
ค้านนะครับมันค้าน เอาละครับสำหรับวันนี้ขอลาเพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปหรือไม่กดก็แล้วแต่คุณนะครับ สวัสดีครับพี่ <laughs>